แม่อิ๋มพากิน
มากินปิ้งเนื้อนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้ มาย่างเนื้ออยู่ทุ่งนาจ้าเบิ่งเนี่ยไฟกำลังลุก อยู่ใต้กกขะเม็ก ตอนเที่ยงเที่ยง เด็กปิ้งเอามาปิ้งนำ นี่ก็สิเป็นผักกับเฮา นี่เป็นผักกับ
มีบักทั่วด้วย
มีแครอทมี
บักทั่วก็มี
อันนี้หมูเฮาหมักมาแล้วเมื่อคืนนี้ นี่หมักแต่เมื่อคืนนี่เด้สันคอมันจ้ะ
เนื้อเราสิใช้เนื้อสันคอเด้อจ้าปิ้งมื้อนี้ จะได้มีมัน ติดเนื้อจ้ะ มันแทรกเนื้อมันเราก็จะใช้ส้อมจิ้มจิ้มจิ้มเพื่อจะให้ ส่วนที่เราหมักเนาะมันเข้าไปในเนื้อซึมเข้าไปในเนื้อแล้วเราก็จะหมักไว้จ้ะ หมักเราก็จะมีรสดีมีซอสหอยจ้ะใส่ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาจักหน่อยก็ได้ใส่เกลือจ้ะ เราหมักแล้วเราก็เอาแช่ตู้ไว้จ้ะมื้ออื่นเราก็จะเอามาย่างจ้า
ผงหมาล่ากับไอ้ นี่ สั่งมาจากปิ้ง ถ้าให้ไฟ ไฟติดก่อน
ไฟยังบ่ติด เริ่มควันแล้ว อยู่ทุ่งนาบรรยากาศดีฮะ ประมาณตอนเที่ยง อ่า
นี่เขามีอันนี้มาให้นำ เขาย่างแล้วแล้วเขาก็จะเอาท่า
นี่
หมูแต่สีหนุ่มมือเนี่ยมักแต่เมื่อคืนนี่
ว้าว
เตรียมถาดมานำ เขาเตรียมถาดเตรียมส้อมเตรียมเขียง
นี่อุปกรณ์ที่จะมาทำวันนี้
นี่เขาเตรียมพร้อม
อันนี้เป็นเขียงเขียงนะ
มีแนวขีบพร้อม แนวขีบพร้อม ย่านแต่ฝนตกห้ามพี่น้อง
คึมคึมล่ะ
เป็นครึมๆมาแล้วไม่ถือว่าได้ฮุบเตาแลนบอกมือนี่
นี่
ไฟเฮาได้แล้วเฮาสิย่างเนื้อได้พี่น้องมันนี่
นี่ นี่เนื้อ โอ้
นี่เนื้อสันคอมันเฮาหมักนุ่มๆขึ้นนี่เลย
วิโฟกัสด้วย ว้าว
อุ้ยฟินขนาดเอามาย่างอยู่ท้องนาพี่น้อง
ลมก็เย็น ไฟก็ติดเร็ว
แต่ว่าสิได้ฮุบ สิได้ฮุบก็บ่จักอันฝนห่มสิมา
<laughs>
มุบของมาบักหลาย
ถือกี่เท่าบ่แม่
มาถือ
นี่ นะโม นี่
อุ้ยหอมหุยหุยพี่น้อง หิวเข่าวได้เดี๋ยวนี้บ้านกินข้าวเที่ยง
อืม ตอนนี้ตอนเที่ยงนี่ฝนก็สิตกโอ้ย
เบิ่งไปถ่ายมึงดูฝนฝนมันท่วมตก
นี่ ป๊าดขึ้นแหละ เลยนี่
นี่ พระเอกเฮา น้ำหมาล่า
ขอทานเนเดอร์
น้ำหมาล่าเวลาหมูเฮาสุกเฮาจะ บ่ทันสุกดอก หมูมันได้ที่เดี๋ยวเฮาจะเอาผงมาล่าใส่ ท่าอีกรอบหนึ่ง
นี่หอมหอม
มันก็สิเป็น หมูปิ้งหมาล่าของเฮาเลยมื้อนี้อู้ยจะแซ่บเลย ต้องเอาเนื้อติดมันมันจังหน่อยมันจังแซ่บเขาว่า เนื้อมันจะนุ่ม
เริ่มจะได้ที่แล้ว อีกจักหน่อย
นี่ เบิ่งหนองน้ำเฮา อ่ะ น้ำอยู่กกขมิกนี่ ลูกเขียดก็หลายแท้ นี่ ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ ก็เป็น ก็มีสาอยู่ข้างๆ ไปซิดเบ็ดนั่นนี่นะเฮาเฮาเอ็ดเองเฮาเอ็ดเองนะมีแต่ปลาเข็งปลาเข็งน้อย นี่
ข้างหลังก็เป็นฟาร์มงัวเลี้ยงงัวนม
นี่ฟาร์มของเฮา
ฟาร์มงัวนมบ่
น่ะอันนี้ฟาร์มงูนม นี่สาก็สิอยู่ติดกับอันนี้เลยนี่ย่าง
หมูเข้าใหม่
หมูเข้ามาแล้ว
โอ้ไฟแลบ ไฟแลบหมู
ท่านี่นี่ท่านี่
เดี๋ยวกินกันมากกัน นี่เขาจะท่าได้บาทนี่
ท่าเลย
เขาจะท่ามาล่าของเฮา จะเสียบเหรอวะ
ว้า ว นี่มันก็เป็นตะเพชรแท้ขโมยท่าไหร่
ข้าวโมกก็กินแบบบ่ใส่อันนี้ก็ได้
ใช่
เจ๊เบิ่งสีนะพี่น้องจะเสียบแท้
สีแดงๆส้มๆ
อู้อยากเขาดิดูกับเขาห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแต่มันบ่ฮ้อน
โอ้ยจะเสียบแท้
ขอท่านี้
ยังอีกหลายอยู่ เดี๋ยวจะให้กินละ
ไม่ใช่เพียงแต่ว่าล่ะ
ปิดตะกล่องก่อน โอ้ไฟแลบไฟแลบปิดก่อน
ว้าวสีสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ไฟ ไฟพอดีปิ้งเลยข้าวขี้เถ้ามาจากเพื่อนต้องใส่ ขี้เถ้าปูก่อนเลยมันสั่นใหม่
ไฟไฟมันแห้งเกินไป
เอาขี้เถ้าใส่
นี่เขาทาสอง สองด้านเลยพลิกไปพลิกมาครับกระทา นี่
น่ากินมาก
โคตรฟินเลย
ตอนท่านี่เป็นตาแซ่บแท้หอมหอม
ที่ว่าเผ็ดบ่เนาะวันนี้
ชิมเบิ่งดูแม่
เพราะท่านได้ลองได้นี่เธอแรกได้นี่
แจ๊เบิ่งดูมันแซ่บอยู่
โอ้ยพริกก่อนมันสิใหม่ อุ้ยอุ้ยมันสิใหม่
มันใหม่แล้วนะ
ใหม่แล้ว ใหม่เซยเลย นี่อันนี้คือมันพริกนี่
พริกเลยพริกลงแล้ว พริกอุ้ยควันมันหอมมาสั่น
นี่คน
ให้มันแห้งกว่านี้ก่อนจังจังทา
คนปิ้งนะฮ้อน คนไทยบ่ฮ้อนเด้อ
อุ้ยหอมหวนหวนทั้งหอมทั้งควัน
ทำไม
อู้ น่ากินจังเลยเนี่ยหอมมากเลย
โอ้ยทั้งควันทั้งหอม ว้าวเอามาเบิ่งไกลๆแน่ มาไกลๆกว่าไหนอีกมันจะแซ่บดิพี่น้อง โอ้ยอยากกินแล้ว สูงเร็วเร็ว โอ้ยแต่แซ่บไปเลย
เชฟโมนะครับเชฟโม เชฟน้องโมเพิ่นเพิ่นเปียงให้กินมื้อนี้
อ้าจะมาแล้ว นี่
ปิ้งเนื้อของเฮา ว้าวตาแซ่บเลยวะอย่าให้มันไหม้เด้อให้มันได้กินเด้อ
จ้า ว้ายไม่แล้วละ
อุ้ย อีกเลย เออ มันเป็นสันคอมันก็เลย เป็นจั่งซี้ล่ะ ควันกรุบพี่น้อง
ไม่แล้วนี่ตรง
ควันกรุบควันกรุบ
ว้ายไม่นี่
ว้าว ตาแซ่บเถอะวะ
นี่อยู่นี่นี่
โฟกัสผม โอ้ยสุกแล้ว ตาแซ่บขนาด ฝนกระทบมาสิได้กินบ่หรือสิได้หบแลน
ไปกินอยู่
เปลี่ยนมือย่าง
โอ้ โอ้
โอ้ยฝนท่มตก หมูของเราสุกแล้ว แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง ราดราดซอสหมาล่ามึงเนี่ย เนื้อฉ่ำๆบรรยากาศ อยู่ทงหน้า ฉ่ำๆเลย สันคอมัน จะแซ่บว่าสัน น่ากินมากๆเลย โอ้ยหมู ฉ่ำๆเลย นี่ เขามีทั้งปาดทั้งบ่ปาดเด้พี่น้อง นี่ตาแซ่บคือกัน อัน โมจิเพิ่นย่างให้น้องเพิ่น ย่างแบบไอ้ บ่ใส่หมาล่าเพิ่นเผ็ด บ่ทันมา โอ้หมูย่างหมาล่าร้อนๆเลยจ้า กินกับข้าวเหนียว มาเด้อมาเด้อ นี่ มีแบบซอยกับแบบ บ่ซอย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ช่องแม่อิ๋มมาและจ้า มื้อนี้เฮามาอั่น เอ็ดปิ้งหมูอั่นหมาล่าจ้าอยู่ท้องนาบรรยากาศดีดีว่าแม่นฝนสิตก เริ่มเอามาอีกแล้ว ว่าแม่นสิบ่ได้กินพี่น้อง <laughs> มันดังไฟปุ่มดังไฟอยู่นี่แหละ มามาจ้านี่ อันปิ้งหมูสันคอมันสันคอหมูย่างใส่ไอ้น้ำผงหมาล่าจ้ะเพิ่น
นี่วิวข้างหลังเฮา
นี่ ใส่น้ำผงหมาล่านี่นะ เข้าท่า
วิวทางหลังเฮาเป็นทุ่งนา
นี่ ตรงหน้างามๆเลยจ้ะ
นี่
นี่
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้อะ
กินกับบักทั่ว
แล้วก็มีแครอท
มีแค่รส
นี่
น้ำ
สีส้มๆ
นี่ เขามีข้าวเหนียวน้ำใส่ข้าวเหนียวเขาดี
ข้าวเหนียวเฮาอยู่ใส่กับบลู ติ๊บใหญ่ๆเลย
กินข้าวเที่ยง เพื่อจะได้กินกับบ่ายเดี๋ยวพี่น้อง
เพราะว่าถาปิ้งหมูอยู่
นี่ ข้าวเหนียวติ๊บบักไงหนึ่ง มาเด้อมากินน้ำกันจ้ะ เอาว่างไว้นี่
มาชิม
โอ้ยบรรยากาศว่ามันสิบ่ได้กิน
มา กินห้อง แซ่บ
แซ่บปะ
อือหือ
นี่ ปิ้งหมูเฮา
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม หันคอนุ่มๆเลย
เขาต้อง เขาต้องกินกับน้ำมันทำให้อื่นมาลง
มันก็ข้าวเหนียว กินแท่นอัน แท่นอัน ขอขอเชียงด้วย อืม นุ่ม
อืม อืม
กินกับบักทั่ว
อันนี้เขายังมาตัด ยังมาปาด
ระวังมันเหี่ยแล้ว เนื้อนุ่มๆฉ่ำๆ
เขาต้องปิ้งให้มันสุก
จะได้ห้าบ่ได้เอาอัน อันนั้นมาเนาะ น้ำจิ้ม
อืม
ว่าจะเอาน้ำจิ้มมานำลืม
อืม
อืม กินกับข้าวเหนียว
อืม
กินกับแครอท อืม อย่างเนื้อ
เนื้อมันสีขาว
ดูข้างหน้า
ย่างเองกินเอง อืม ก็จะมีสระ
ลองเอาใส่ใหญ่อยู่ มาสิบแสนเหมือนกันจ้า อืม
อืม เด้งมาก
ยุคเขา มาตั้งแต่ เที่ยงเนาะ
ยังบ่ทันเที่ยงหรอกหาโมงนี่ก็มา
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มบ่ายแล้ว เพราะว่าหาหมูมันสุกอยู่
ผ่าหมูสุก อืม กินกับแครอท มาเล่นโอ้ยบรรยากาศดีขนาด กินข้าวบักถั่วตำบักฮวงไม่กินน้ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮาเฮาสิเอ็ดตำบักหุ่ง
อืม เขาจะตำบักฮวงก็ตำอีกเนาะเหมือนกัน
เดี๋ยวสิตำให้เบิ่งเลย
ติดตามเบิ่งเด้อ ติดตามเด้อพี่น้องมื้ออื่น เขาจะพามาตำบักฮวงอยู่ทุ่งนา
เฮาสิกินกับหยังดีตำบักหุ่งเหม็นมาเลยเด้อสิให้กินกับหยังดีตำบักหุ่ง
อืม บ่เอาแล้วสอมเอามือ อืม เอามือเลย
แต่ว่าอย่ามือเปื้อนใส่ดีกว่า
บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อนี่นะ อันแครอทกับอันหัวไชเท้า บ่แม่นตำบักหุ่งเด้ ตำบักหุ่งเราก็กินมื้ออื่น
อาจจะบ่เสียงดังเด้อมื้อนี้เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าบ่มีไผมีแต่เรา
มีแต่เสียงวัวกับเสียงไก่กับเสียงลม พัดเย็นแฮะ
อืม สันคอ ฉ่ำๆมาเด้อมาเด้อโอ้เสียดายบ่มีน้ำจิ้ม
<laughs> ซอสหมาล่าก็แทนน้ำจิ้มได้
ซอสหมาล่าก็แซ่บอยู่เข้มข้นอยู่ ห้องเลยบ่เอาน้ำจิ้มมานำ
อืม
อืม มาจิ้มกับอันนี้ก็ได้ เนี่ย จิ้มกับอันซอสหมาล่า
เผ็ดอยู่จักหน่อย อันนี้นะ
อืม อืม อืมกับอันนี้เอาแซ่บ
แดดส่องหน้า
มันก็มักถั่วเฮา เมนูนี่เอ็ดเทอแรกแซ่บอยู่ได้อพี่น้อง เมนูเห็ด ที่เรียกว่า ว่าสิเอาใส่กับปีกไก่มันสิแซ่บบ่ มา มาปิ้งใส่ปีกไก่ลองเบิ่ง สิแซ่บคือกัน
กินกับไก่ก็แซ่บ
ปีกไก่ย่าง หมาล่า อืมร่มเย็น
แซ่บแฮง
อืม อ่ะนี่เอาหอม อืม
<laughs> เนื้อมันจะนุ่ม ตอนปิ้งมันก็สิหอมหอม
เฮาหมักไว้แต่เมื่อคืนนี่ได้เนื้อเนื้อนี่
เนื้อมันก็นุ่ม
เฮาบ่มีเวลามาปิ้งจักเทื่อ มาเด้อมาเด้อ ข้าวเที่ยงจ้ะ ข้าวเที่ยงอยู่ทุ่งนา ฟิน
อันนี้อือ
เขาเขาเจ้าก็สิว่าตำบักหุ่งอันนั้นนี่บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อ
<laughs> เส้นขาวคือตำบักหุ่งแต่ว่ามันเป็นหัวไชเท้า
โอ้ยเสียดายตำบักหุ่งกลับมันแซ่บได้เลย กับหมูเฮา เริ่มคิดพ้อ เอาไว้มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมาตำให้เบิ่ง
เอาไปด้วยได้ไหม
ตำบักหุ่งอืม เอาเสียบไก่มาย่างห่วงก็ตำบักหุ่งมื้ออื่น โอเคเนาะ กับ
มักกินไก่กับหมู มักกินกุ้งนำ
ตำใส่กุ้งบ่ เอาไก่ก็พอละ
<laughs> อืม
อร่อยแซ่บ อย่างมากหอนๆเลยกินเลย ถ้าเราอย่างมาจังเฮือนมันบ่ได้บรรยากาศเขาจังมาย่างอยู่นี่
ชั่วโมงหนึ่งจังแล้ว
เดี๋ยวจังมือสิเอ็ดอัน ไก่อบฟางกินอยู่พี่น้อง อยู่ทุ่งนา
ไอ้ยี่หมองมองนี่มองนี่
ฟางเฮาบ่อึด เฮาเลี้ยงวัวนมเฮาบ่อึดฟาง เดี๋ยวจักมือจับไก่ก่อน
ข่าวที่ข้อ <laughs>
อันนี้เอาไว้ให้อัน
ใช้
พ่อเพิ่นกินพ่อเพิ่นบ่ทันกินข้าว อือ สามี เพิ่นอัน เพิ่นบ่ทันลงมา ไปธุระอยู่ อืม
ข้าวเหนียว อืม มื้อนี้ก็สิเมื่อยเป็นพิเศษ
ขนของมากพี่น้องสองรอบ รถใหญ่บ่ได้เอามาเอารถมอไซค์มา รถใหญ่มันกลับกลับยาก
ทางมันเป็นขี้ดิน
มันเป็นขี้ดินทรายมันกลับยากเลยบ่เอารถใหญ่มา
เลยมายาก มันต้องเอารถแบบ รถอันรถไถมา
อืม
รถไถมาได้อยู่แต่ว่า รถใหญ่นี่มันสิลงมายาก
วันนี้เฮากับ อิ่มแล้ว นี่ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะเฮาฝากแหน่หมูย่างสันคอหมูย่างหมาล่าจ้ะบรรยากาศดีๆอยู่ทุ่งนาจ้ะ ลองไปเอ็ดเบิ่งจ้ะ นี่แหละอยู่ทุ่งนาอยู่เฮือนอยู่ไสก็ย่างได้จ้ะ ลองไปเอ็ดลองเบิ่งเลยจ้ะนี่แหละ ลูกหลานเฮานี่แหละจ้ะ เนาะฝากหยังบ่
ฝากกดติดตามแน่เด้อ กับคอมเมนต์มาแน่เด้อว่าสิให้กินหยังดี
เนาะ นี่แหละช่วงนี้แหละจ้ะช่วงโควิดเนาะเฮาก็ บ่ได้ไปไสเฮาก็เอ็ดกินอยู่เฮือนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แหละจ้ะบ่ได้ไปกินไส ดีที่สุดจ้ะ เนาะคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า